ปรับรูปแบบการออกกำลังกายยังไงไม่ให้ร่างกายเกิดความชินนะครับโอเคคือผมอยากจะบอกแบบนี้ครับว่าหลายคนที่แบบปั้นหุ่นไปแล้วผลลัพธ์มันเริ่มนิ่งนะครับโดยความที่เขาอาจจะออกกำลังกายนะฟิตหุ่นนะเพียงแต่ว่าพอเขาทำไปแบบ pattern เดิมๆทุกอย่างเหมือนเดิมมันเลยเห็นผลลัพธ์ได้ไม่แบบไม่สามารถที่จะก้าวกระโดดไปอีก step หนึ่งได้แล้วอย่างเงี้ยครับเพราะว่าร่างกายเราเกิดความชินนั่นเองนะครับถ้าเอาในแง่ของ weight training ก่อนละกันปัญหาหลักๆเลยที่ผมจะเจอสำหรับคนกลุ่มนี้ที่ผลลัพธ์แบบนิ่งแล้วก็ร่างกายชินง่ายนะครับก็คือการที่เขาออกกำลังกายแบบ full body full body คือถ้าให้พูดกันตรงๆเลยนะครับคือการฟิตกล้ามเนื้อแทบจะทุกมัดทั้งตัวเลยในวันเดียวอกหลังไหล่แขนขาหน้าท้องเขาเอามาจับทำหมดเลยอะในวันเดียวแล้วเขาก็ทำแบบนี้ทุกวัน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 หรือก็ทำบ่อยๆบ่อยๆที่ซ้ำๆซ้ำๆทีๆทีๆจนกล้ามเนื้อเราเริ่มชินแล้วมันก็จะเริ่มทำให้การพัฒนาของเขามันเริ่มนิ่งแล้วอย่างเงี้ยครับดังนั้นรูปแบบการปรับง่ายๆเลยนะอันนี้ผมแชร์จากตารางการออกกำลังกายของผมให้เลยนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราโฟกัสในแต่ละส่วนน่ะมันจะช่วยทำให้ร่างกายเราไม่ค่อยชินเช่นสมมติใน7วันต่อสัปดาห์ใช่ไหมผมจะออกกำลังกายจริงๆในเชิงของ weight training นะ5วันก็คือ เอาวันที่1ผมจะบี้อกเลยก็คือวันเล่นอกเป็นโปรแกรมอกวันที่2ก็เล่นหลังวันที่3ก็เล่นไหล่วันที่4ก็เล่นแขนวันที่5ก็เล่นขาส่วนหน้าท้องเนี่ยครับเราสามารถสลับหรือว่าเล่นได้เกือบทุกวันอยู่แล้วไม่เป็นไรนะครับเพียงแต่ว่าภาพรวมก็คือการที่เราบี้อกไปเลยกว่าเขาจะเจอกันอีกทีนึงก็คือสัปดาห์หน้าร่างกายก็จะไม่ค่อยจำเท่าไหร่แบบนี้เป็นต้นที่สำคัญที่สุดก็คือน้ำหนักในการใช้บางทีเราอาจจะมีการเพิ่มความท้าทายเข้าไปบ้างถ้าเกิดเรารู้สึกว่าร่างกายเราแข็งแรงขึ้นแล้วอย่างเงี้ยครับมันก็จะทำให้ทุกอย่างมันเริ่มไม่ค่อยซ้ำเดิมหรือแม้กระทั่งการที่เราใส่ท่าพิเศษเข้าไปบ้างเปลี่ยนท่าบ้างหรือเปลี่ยนอะไรต่อมีอะไรบ้างมันก็ทำให้เราไม่เขาเรียกว่าร่างกายเราไม่ชินอยู่แล้วโอเคไหมครับอันเนี้ยมันคือ trick ง่ายๆเกี่ยวกับเรื่องของการจัด weight training ถ้าเกิดว่าเราทำแบบนี้เราจะโฟกัสกล้ามเนื้อได้ดีด้วยแหละในแต่ละส่วนและทำได้ค่อนข้าง 100% นะครับแล้วมันก็จะทำให้กล้ามเนื้อแต่ละส่วนอ่ะมันมีประสิทธิภาพในการพัฒนาได้มากกว่าเอาในเชิงของ cardio กันบ้างนะครับถ้าสมมติว่าเรามีความรู้สึกว่าเฮ้ยการที่เราเริ่มทำแบบซ้ำๆเดิมๆเช่นบางคนเน้นวิ่งวิ่งเหยาะๆวิ่งเหยาะๆโอ้โหแต่ตอนนี้ทำมาหลายเดือนแล้วมันเริ่มนิ่งแล้วลองเปลี่ยนดูครับ เป็นเดินเร็วหรือการเดินบนทางชันหรือจะเป็นการปั่นจักรยานหรือจะเอาเป็นแบบ cardio แบบเข้าคลาสเต้นซุมบ้าเต้นแอโรบิกอย่างนี้ก็ได้ครับแล้วก็ในรูปแบบโปรแกรมต่างๆนะครับเราอาจจะมีการแบบเปลี่ยน ทุกเดือนอย่างเงี้ยครับเดือนนี้เอาโปรแกรมนี้อ่ะอีกเดือนนึงเปลี่ยนอีกโปรแกรมนึงอีกเดือนนึงเปลี่ยนอีกโปรแกรมนึงแบบนี้ก็ได้ครับร่างกายมันก็จะได้ไม่ค่อยชินเท่าไหร่มันก็จะทำให้เรา up และก้าวกระโดดขึ้นไปได้เรื่อยๆอันนี้ก็เป็น trick อีกอันหนึ่งที่ผมลองให้ทุกคนพิจารณาแล้วเอาไปปรับใช้นะครับกล้าการันตีเลยครับว่าจะเห็นผลลัพธ์ที่ดีขึ้นแน่ๆลองเอาไปปรับใช้กันดูนะครับ